สระลูกนี่นี่นะครับ ผมคิดมาไว้แล้วว่า ต้องเอาไว้ทางนี้นะครับ เพราะอย่างนะครับ เป็นทิศที่ที่ลมผ่านลมเนี่ยสิพัดเอาไอเย็นของของสระเนี่ย เข้าไปใช้ประโยชน์ในตัวบ้านนะ เพราะฉะนั้นบ้านหลังเนี่ย บ่จำเป็นต้องเปิดแอร์ครับ สามารถอยู่ได้ตลอดทั้งวัน สวัสดีครับ พบกับผมจอห์นนะครับ ในช่อง เต็กบ้านนอกนะฮะ วันนี้ นะครับจะพาไปดูบ้าน ที่ผมออกแบบเอาไว้ นะครับว่า บ้านที่ออกแบบไว้เนี่ย หลังนี้ก็ประมาณประมาณราคาเนี่ย แปดหลักนะครับ แต่ผมไม่บอกว่าเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวให้ไปดูกัน ตอนนี้กำลังเดินทางครับใกล้สิถึงไซต์งานแล้ว นะครับ อันนี้เป็น อี พี แรกเลยนะฮะคิดได้คิดดีจังไหนกับบ่รู้เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปนี้ นะครับว่า เออพอไปตรวจงานตลอดเนี่ย ควรสิมีช่องอย่างที่มันให้ความรู้เรื่องของ การออกแบบนะครับ การก่อสร้างต่างๆ เทคนิค ออกแบบจังใดให้บ้านมันอยู่สบายจังซี่ ผมมีโอกาสได้ออกแบบบ้าน ราคาสูงบ้านหรูนี่ ก็หลายหลังนะฮะก็เลยอยากให้ พี่น้องเขานี่ ได้มีโอกาสได้เบิ่งบ้านแบบที่ ที่ที่ผมเบิ่งว่าวันเป็นยังไง เมื่อนี้เขามาที่พัทยานะครับ เมื่อนี้อยู่พัทยาเลยแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปตรวจไปตรวจงานที่ ที่ออกแบบไว้ว่าตอนนี้ฮอตได้แล้ว
A few moments later.
มาฮอดหน้างานแล้วนะครับ อ่า สร้างกำลังเลิกงานเลย เดี๋ยวให้เบิ่งด้านหลังนะครับ นี่ เดี๋ยวตามไปทางไหนครับผม อันนี้เป็นลักษณะของโถงซุ้มประตูนะฮะ ที่จะเป็นเหมือนกับ semi outdoor แต่ว่าฟังก์ชันข้างในนี่นะครับ เขาซ่อน สระว่ายน้ำเอาไว้เนี่ย ปึ๊บ นี่สระว่ายน้ำเป็นคอร์ดนะฮะ ซึ่งสระว่ายน้ำนี่ถูกออกแบบ ออกแบบให้นะฮะทุกห้องเนี่ย สามารถ take view ได้ take view มาที่สระว่ายน้ำได้นะครับ อ่าเป็นสเปซที่ซ่อนไฮไลท์ไว้ข้างในห้าโมงแลงนะฮะพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วแต่ว่าสระลูกนี่เนี่ย บ่ได้ถือแดด เลยครับเพราะว่าออกแบบให้บล็อกแสงนะครับใส่ขอดเนี่ยเป็นตัวใส่ตัวบ้านเนี่ยเป็นตัวบัง เพราะว่าบังบังแดดครับบ่ให้บ่ให้สระเนี่ย ถือแดดเพราะฉะนั้นสระลูกนี้นี่ สามารถว่ายน้ำได้ตลอดทั้งวันครับ บ่มีถือแดดครับบ่ต้องรอ บ่ต้องรอให้พระอาทิตย์ตกดินเราค่อยค่อยเรียน นะครับเดี๋ยววันหลังผมสิพามาเบิ่งตอนเที่ยงว่าแสงที่มันลงนี่มันเป็นยังไง นะครับ
A few moments later.
บริเวณนี้ครับเป็นเป็นห้องโถงครับ ห้องโถงนั่งเล่น สังฟ้าใส่แมสด้วย ใส่แมสใส่แมส เขาต้องนิ้ว normal ตอนนี้ เอาครับตอนนี้อยู่ในห้องครัวนะครับห้องครัวนี่สร้างฟ้ากำลังเซ็ตโคมครับห้องครัว เป็นไงครับบ้านที่ออกแบบนี่ ดีป่ะฮะลมเย็นดีป่ะ
ดีครับผม โอเคครับสะดวกสบายครับผม
อันนี้อันนี้สร้างป่านะครับสร้างเดี๋ยวสิ ใครใครสนใจนะฮะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ ในพัทยานี่แกเก่งสุดแล้วครับ คนเดียว ครับ ตอนนี้นี่เขาอยู่ในห้องน้ำครับ ห้องน้ำข้างล่างนี่ สังเกตป่ะครับว่าผมอ่าเปิดเป็นสกายไลท์เอาไว้ นี่สกายไลท์นะครับที่เป็นเอาแสงธรรมชาตินะครับเข้ามาใส่ในในตัวบ้าน นะครับซอยคือบ้านหลังเนี่ย เพนเนี่ยครับเพนนี่ทั้งเพนเนี่ย มันจะจะบ่มีหน้าต่างนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะปูผนังโชว์งามๆตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้สกายไลท์เนี่ยส่องลงมาเอาแสงธรรมชาติมาซอย นะครับเราระบายอากาศจากด้านบน นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเหลือไว้จัดสวนครับ เดี๋ยวกดติดตามไว้เดี๋ยวที่ เห็นว่าตอนเสร็จแล้วนี่งามสำใดนะครับนี่ห้องน้ำชั้นล่างครับ นี่นะฮะเป็นเป็นห้องเก็บของนะครับ สังเกตว่าท่อนี้เดินไว้นี่ก็ต้องเดินให้เป็นระบบระเบียบให้มันเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ อิฐนะครับเอ็นทำรังทุกพวกนี้นี่เขาต้องเน้นนะครับเพื่อความแข็งแรงของตัวบ้าน นะครับนี่ห้องของแม่บ้านนะครับของแม่บ้านที่ลูกค้าวางไว้ครับสเปซนี่ยุ่งล่างนะครับสูง บ้านนี้ยกสูงกันมานี่เห็นสเต็ปครับสเปซนี่คือเฮ็ดให้บ้านมันมันโอโถงขึ้นระบายอากาศได้ดี บ่ตัดปฏิสัมพันธ์คนข้างล่าง กับชั้นบนออกจากกัน ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นครับสร้างกำลัง กำลังจะฉาบประตูเลยฮะ ว่าเลิกงานง่ายบ่ เลิกงานกี่โมง
ห้าโมง
ห้าโมง ห้าโมงเอาดิ
ครับกำลังจะเลิกแล้ว
เอากำลังจะเลิกเอาปูนให้เบิดครับปูนมันค้างอยู่
ครับ
เพิ่นก็ต้องเอาปูนให้เบิด <laughs> เอ่อ อันนี้ของลูกสาวเพื่อนนะฮะก็ที่ อ่า เป็นห้องขนาดประมาณ สาม สามสิบตารางเมตรนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ที่ใช้งานได้ กำลังดีนะครับ ด้านหลังนี้ก็เป็น ห้องแต่งตัวนะครับมีช่องเปิด อ่าตรงนี้ก็คือเอาแสงธรรมชาติเข้ามาเวลาแต่งตัวนี่ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ประมาณนั้น นะครับนี่ มีช่องเข่าต้องมีช่องผ่านนะครับ ลมมันค่อยหยีโฟ นะครับ <coughs> บริเวณนี้เป็นห้องน้ำลูกสาวครับห้องน้ำของของลูกลูกสาวของพี่เจ้าของบ้าน หลังนี้เหมือนกันครับมีสกายไลน์ลงมานะครับมีสกายไลน์ลงมาแผงนี้เขาสี อ่าอาจจะเลือกเป็นผนังไม้ลายไม้นะครับงามๆนะครับให้ ให้แสงจากธรรมชาติเนี่ยมันส่องลงมาที่ไม้ มันจะได้รู้สึกถึง ความอบอุ่นความเป็นญี่ปุ่นนิดหน่อยประมาณนั้น เดี๋ยวพอ พอปูเสร็จเดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับว่ามันจะเป็นยังไง พื้นที่ด้านหน้า บริเวณนั้นนี่ เห็นเห็นคันลงรถป่ะครับ สิบสองเมตรครับออกแบบ โดยวิศวกรที่ ประสบการณ์สูงอะเพราะการผมอยากได้บางที่สุดอะผมไปบังคับเพื่อนว่า เฮ็ดยังไงก็ได้ให้คันผมตรงเนี้ยมันบางที่สุด อันนี้คือบางสุดแล้วครับพี่น้อง แต่สิบสองเมตรครับ ตรงนี้มันจะจอดรถได้แบบ ใช้พื้นที่ได้เต็มที่บ้านเถอะเดี๋ยวผมจะพาลงไปเบิ่งข้างล่างอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึงครับเมื่อกี้ผมอยู่ห้องนั่นห้อง master อันนี้อีกอยู่ห้องด้านหน้า นะครับห้องด้านหน้าก็เจอวิวสระคือกันนะครับมี มีเฮิร์นมีระเบียง ระเบียงตรงนี้นี่ผมผมตั้งใจเจาะเลยครับ เจาะก็คือว่าเขาสิ ข้างล่างนี่มันจะ มีส่วนยกระดับขึ้นมานะครับถ้ามานั่งเด่นอยู่บริเวณเนี่ย ลมกับผ่านช่องนี้เข้ามาครับเย็น นะครับเราก็ สามารถมองเห็นวิวเห็นอย่างอยู่ข้างล่างตรงนี้เขาฉีสีเซล้ากันตก นะครับ บริเวณนั้นก็อาจจะวางกระถางวางเอียงต้นไม้นิดหน่อยนะฮะเด่น มีไอ้สำหรับห้องนี้บ้างดอก กิมมิคเล็กๆน้อยๆสำหรับห้องนี้ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องครับ นี่ก็เป็นเป็นห้องน้ำ อ่ะบริเวณนี้เป็นระเบียง outdoor ครับ ซึ่งก็ มีกันสาดออกมานะ เอาเอาอันนี้เป็นเมทัลชีตนะฮะเมทัลชีตมีฉนวน พี ยู กันความร้อนนะครับกันเสียง อ่าตรงนี้มีกันสาด นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นบริเวณนี้ห้องสิติดกระจกบานใหญ่นะฮะ แล้วก็ เพิ่นว่า ออกมานั่งออกมานั่งชิวๆนะครับเบิ่งวิวสาใดเห็นบ่ ระเบียงมัน connect กันเบิดเลย นี่ เว้นี่ครับ เข้าไปนี่ ตรงนี้เป็นห้องเหมือนกับ ห้อง ห้องลำร้อง ห้องลำร้องก่อนที่เข้าไปห้องพระข้างในนี่เป็นห้องพระนะครับ ตอนนี้นี่เขาฉีดตั้งเป็นห้องพระนะครับโซนหน้าบ้าน นะ เวลาย่างเขาห้องครับพี่น้องจินตนาการเบิ่งว่าเวลาสาเสร็จนี่มันจะงามสำใดเลย คุณเดียว <laughs> ย่องเดียวของ อ่านี่ครับเคล็ดลับ ให้มันผนังตรงครับเดี๋ยวสร้างสร้างสร้างเจนมานี่พอดี เดี๋ยวช่างคือบ่ใส่แมส ไปใส่แมสก่อนค่อยคุยกัน นี่ผนังนี่แหละ เสียมตัวนี้เนี่ย คือ คนบ่ค่อยเฮ็ดกันนี่ครับที่จับเป็นปุ่ม พอจับปุ่มนี่ผนังมันผิวมันบ่ตรง ผมก็เลยต้องต้องให้สร้างเนี่ย จับแบบนี้แหละเป็นตัว เรียกว่าตัวคุ้มคุ้มระดับนะครับจับให้มันดีแล้วมันตัวคุ้มระดับ ผนังอยู่ตรงเป๊ะเลย ที่นี่คนถามว่า มันแตกบ่ สมมติว่าฉาบแล้วมันสิแตกบ่ เขา ผมเห็นมันบ่แตกเลยครับ มีเคล็ดลับอยู่ นะครับเดี๋ยวสิมาบอกในคลิปต่อไป อ๋อนี่ครับสร้างสร้างไซแมนมาแล้วนี่เป็นสร้างฉาบมือหนึ่งครับ สร้างมือหนึ่งอธิบายนี่อธิบายนี่ตรงตรงนี้นั่นนี่
ครับ อันนี้กระดูกหมูครับ
เออ
เวลาตัดทำเหลี่ยมตัดใช้หน้า
พุ่นแล้ว
ต้องครับ
เออแล้วผนังผนังมันอยู่ตรงเล่นบ่
ตรงครับ
เออ
ตรงเป๊ะเลยครับ
ตรงเป๊ะถ้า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 บ่ตรงนี่เป็นไง
ถ้าไม่ตรงก็จับตัวนี้ไม่ได้
ถ้าบ่ตรงผมทุบบ่ <laughs> ผมเย็นดีเลยพี่น้อง มัน มันภูมิใจเลยครับมันมัน มันบอกว่าถึงมันสะใจบอกว่าถึง เพราะว่า ถ้าออกแบบแล้วมันได้ผลตามที่ของคิดไว้นี่มันมันรู้สึกสะใจ เออ บอกว่าถือกันนะครับคนเป็นสถาปนิกนำกันนี่สิฮู้ว่า ความรู้สึกนี่มันเป็นแบบใดนะ